เมื่อ 20-30 ปีก่อนนะครับ ประชากรในประเทศไทยซึ่งมีสถานะยากจน แล้วก็สภาพของประชากรที่อยู่ในพื้นที่สูงนะครับ ยังมีความจำเป็นที่จะใช้ฝิ่นในการรักษาโรค ที่สูงที่ประชากรชาวเขาอาศัยอยู่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมในการปลูกฝิ่นครับทำให้มีการปลูกฝิ่นเกิดขึ้น ปัญหาของฝิ่นนะครับ เนื่องจากว่ามีพิษภัยที่ร้ายแรงนะครับทางรัฐบาลนะครับ ก็ได้ควบคุมแล้วก็ปราบปรามด้วยมาตรการตัดฟันทำลายปลูกพืชทดแทนปฏิบัติการจิตวิทยานะครับทำให้พื้นที่ฝิ่นลดลงตามลำดับนะครับ
ปัจจุบันนี้สถาบันสำรวจและติดตามการปลูกพืชเสพติดมีวิธีการสำรวจพื้นที่ปลูกฝิ่นสองวิธีหลักๆนะครับ ก็คือการสำรวจพืชเสพติดทางอากาศกับการสำรวจฝิ่นทางภาคพื้นดินนะครับ หลังจากที่เราดำเนินการสำรวจพื้นที่ปลูกฝิ่นเราก็จะทำเป็นแผนที่ แผนที่ก็จะประกอบด้วยแผนที่1ต่อ 50,000ครับซึ่งจะมีขนาดตำแหน่งของแปลงฝิ่นเราก็จะจัดส่งให้กับหน่วยตัดทำลายนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ของตชด.และก็กองทัพนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ตัดทำลายก็จะนำแผนที่เป้าหมายนั้นเข้าดำเนินการตัดทำลาย
สำหรับในปี 2564 นี้ ทางกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 3 ได้รับมอบพื้นที่เป้าหมายจากสถาบันสำรวจและติดตามปลูกพืชยาเสพติด และพื้นที่ปลูกฝิ่นที่มีมากที่สุดในภาคเหนือตอนนี้ก็คืออำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่มีจำนวนทั้งสิ้น รวมเนื้อที่ประมาณ 48 ไร่ ทางกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 3 วางแผนเข้าตัดทำลายไร่ฝิ่นโดยแบ่งออกเป็น 5 ชุดและระยะเวลาดำเนินการ 3 วัน 2 คืนก่อนการปฏิบัติในพื้นที่ก็จะมีการประชุมชี้แจงกำลังพลและวิธีการปฏิบัติและให้จัดเตรียมอุปกรณ์ความพร้อม ซึ่งห่วงเวลาที่เข้าตัดทำลายไร่ฝิ่นจะเป็น ช่วงฤดูหนาวและสภาพภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนทำให้อากาศหนาวเย็นมากกำลังพลต้องเตรียมเครื่องกันหนาวอีกทั้งต้องมีความเข้าใจในการเดินทางการใช้แผนที่เข็มทิศเพราะในภูมิประเทศนี้บางพื้นที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และไม่สามารถใช้ Google Map ได้ด้านอาหารการกินจะต้องจัดเตรียมอาหารพวกข้าวสารอาหารแห้งพวกเดินทางและนำมาประกอบอาหารได้โดยง่ายแบบไม่เน่าเสีย วันปฏิบัติภารกิจได้รวมพลเพื่อออกเดินทางไปยังพื้นที่เป้าหมายโดยลำเลียงกำลังพลโดยรถยนต์เข้าพื้นที่และได้จัดตั้งศูนย์บังคับการการตัดฝิ่นโดยมีรถสื่อสารที่สามารถติดต่อกับจุดปฏิบัติการได้อย่างครอบคลุมมีเครื่องปั่นไฟแผนที่กล้องส่องกลางคืนพร้อมสนับสนุนหรือแม้กระทั่งมีกำลังพลเจ็บป่วยระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ก็จะหาวิธีส่งกลับสายการแพทย์โดยทางรถยนต์และเฮลิคอปเตอร์แล้วแต่กรณี ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ชุดปฏิบัติการจะต้องเจอเป็นอันดับแรกคือการค้นหาเส้นทางเพื่อเข้าสู่แปลงฝิ่นตามพิกัดที่สถาบันสำรวจและติดตามการปลูกพืชเสพติดให้มาซึ่งการกำหนดเป้าหมายจากการสำรวจทางอากาศทำให้ชุดปฏิบัติการต้องใช้ประสบการณ์และการอ่านแผนที่เพื่อที่จะสามารถเข้าถึงแปลงฝิ่นโดยทางเท้า ในการปฏิบัติภารกิจเมื่อชุดปฏิบัติเข้าถึงแปลงฝิ่นเป้าหมายแล้วก็จะรายงานพิกัดมายังศูนย์บังคับการและขออนุมัติตัดทำลายจากนั้นก็จะแจ้งให้กองบังคับการทราบว่าจะเดินทางไปยังเป้าหมายที่พิกัดต่อไป
ว2เบตงเข้ามาได้ ขออนุญาตรายงานผลการตัดทำลายไร่ฝิ่นแปลงที่4
เมื่อเข้าถึง พื้นที่ของแปลงฝิ่นแล้วก็มีการตรวจสอบบางต้นบางจะเห็นว่าดอกฝิ่นโดนกรีดไปแล้วมีทั้งต้นใหญ่ต้นเล็กวิธีการทำลายก็คือไม้ฟาดแล้วก็ให้รากลอยมาจากดินเพื่อจะให้ต้นตายถ้าฟาดแล้วรากไม่ลอยมาจากดินก็จะทำให้ต้นฝิ่นเนี่ยมีความเจริญเติบโตได้มากขึ้นนะครับเป็นการกระตุ้นให้งอกออกมาใหม่โดยดอกจะใหญ่กว่าเดิมต้องใช้วิธีถอนรากถอนโคนจึงจะทำลายได้หมดจริง ภารกิจที่ผ่านมาความยากลำบากของกำลังพลก็คือสภาพอากาศที่หนาวเย็นตอนเวลากลางคืนอากาศบางคืนประมาณ3องศาซึ่งการเดินป่าในครั้งนี้กำลังพลต้องหาที่พักให้เสร็จก่อน 17 นาฬิกาของทุกวันเนื่องจากพระอาทิตย์ตกเร็วมากการเดินป่าตอนกลางคืนไม่เป็นที่นิยมเพราะมีอันตรายจากสภาพภูมิประเทศและสัตว์ร้ายในกลางป่าเวลากลางคืน
ภารกิจในครั้งนี้นะครับ ทีมของผมได้รับเป้าหมายที่ไกลที่สุดในระหว่างที่ปฏิบัติภารกิจครับ ระหว่างทางเราเกิดปัญหาน้ำหมดครับ ขณะนั้นก็เวลาใกล้จะค่ำแล้วครับ ทางหัวหน้าชุดก็พยายามติดต่อไปยังบก.ครับ เพื่อขอถอนตัวจากภารกิจ เนื่องจากไม่สามารถดำเนินภารกิจไปยังเป้าหมายสุดท้ายได้ครับ สาเหตุก็มาจากระยะทางแล้วก็เวลาตอนนั้นพระอาทิตย์ตกดินแล้วครับของเรามีความจำเป็นที่ต้องเดินป่าในเวลากลางคืน ในการเดินป่ากลางคืนครับต้องเดินแบบติดกันตลอดครับ เอามือแตะบ่าแตะไหล่กันตลอดครับ มีความอันตรายมากครับ สภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงชัน แล้วก็เดิน ทุลักทุเลยากลำบากอันตรายมากครับทำให้เกิดความล่าช้าในการถอนตัวออกจากพื้นที่ ในภารกิจครั้งนี้ทีมเราต้องอาศัยความสามัคคีแล้วก็ ความเป็นผู้นำของหัวหน้าชุด สุดท้ายแล้วเราก็สามารถออกมาจากพื้นที่ได้อย่างปลอดภัยครับ
ในการปฏิบัติภารกิจระยะ 3 วัน 2 คืนกำลังพลเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยความยากลำบากต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นและทักษะที่ได้ฝึกกันมาเพื่อทำให้ภารกิจสำเร็จบางครั้งมีจุดที่ต้องเสี่ยงอาจทำให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บบ้างแต่ทุกนายก็มีความสามัคคีมีร่างกายที่พร้อมร่วมมือการปฏิบัติภารกิจสามารถตัดทำลายไร่ฝิ่นได้จำนวนทั้งสิ้น 48 แปลงรวมเนื้อที่ 48 ไร่ ผมในฐานะผู้บังคับบัญชาและตัวแทนของผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 3 รู้สึกภาคภูมิใจในกำลังพลที่เสียสละร่างกายแรงใจปฏิบัติภารกิจครั้งนี้และขอเป็นตัวแทนของกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 3 ให้สัญญากับประชาชนว่าเราจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งไม่ย่อท้อต่อความเหน็ดเหนื่อยเพื่อความสงบสุขของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนสืบไป